สวัสดีตอนกลางคืนนะครับ วันนี้จะมาเก็บฝักแอสโตไฟตัมนะครับ เป็นตัวด่างนะครับต้นนี้ นี่นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า เขาแบบสุกดีหรือยังนะครับ เพราะว่า มันเหมือนแบบ ยังแข็งๆอยู่ แต่ว่าเก็บแล้วดีกว่า นี่หนึ่งต้น แล้วก็ อันนี้นะครับ อันนี้จากต้น V นะครับ อันนี้น่าจะสุกแล้วแหละ เพราะว่าเขาเหี่ยวแบบ นี่เหี่ยว อาจ จะดูเหนียวๆหน่อย เพราะว่าเมื่อวานผมรดน้ำนะครับ โอ้ไม่โฟกัส นี่ไง นี่ เดี๋ยวตรวจเช็คก่อน ว่าเก็บหมดหรือเปล่า ชอบ ทิ้งเมล็ดไว้ โอเคไม่มีละ แล้วก็มีต้นนี้แต่ไม่มั่นใจว่าหลุดเรียบร้อย ต้นนี้ก็ ผสมกับ V-Mix นะครับ ได้อีกต้นหนึ่ง นี่ ไม่รู้ว่าต้นนี้ได้หรือยัง แข็งโป๊กเลย น่าจะยังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเทส ต้นนี้ โอ้น่าจะได้แล้วมั้ง โอเค อันนี้นะครับจาก ตัว V นะครับ แบนๆเลย นี่ โอเค วันนี้น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเก็บ ฝักของแอสโตไฟตัมนะครับ อันนี้ สุกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมบิดนิดเดียวก็หลุดแล้วนะครับ ฝักอ้วนอยู่นะครับ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะผสมกับพวก V-Mix นะครับ นี่ก็เห็นไหมครับ ตรงปลายเขาแบบ ฐานเขา ขาดเห็นไหมสะกิดนิดเดียวก็ร่วงนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้เหี่ยวแบบลุยมาก เพราะว่าเมื่อวานผมรดน้ำนะครับ ก็แบบ น่าจะ อันนี้ด้วย นี่นะครับ น่าจะผสมกับพวกนี้ครับ เป็นพวก V-Mix ผมน่าจะใช่นะ เพราะว่าใช่นะครับ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ไม่เห็น เพราะจะเขียนแท็กไว้ว่าผสมอะไรส่วนมากจะเป็น V-Mix นะครับถ้าเป็นแอสโตธรรมดานี้ผมจะเอา V-Mix เข้าผสมหมดเลยนะครับ โอเคครับ